สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนั้นก็โม้ไปเรื่องไอ้ เงินสำรองฉุกเฉินละ วันนี้ก็อย่างที่สัญญานะครับว่าอาจจะมาพูดคุยกันเรื่องไอ้ กองทุนรวมก็คือไอ้มันเป็นพอร์ตที่ผมจัดไว้สำหรับวางแผน retirement ก็คือวางแผนเกษียณแหละ ก็คือเป็นแผนเหมือนฐานที่2นะที่เราเคยคุยกัน ก็บางคนอาจจะเป็นแผนระยะยาวอาจจะแบบ อาจจะเป็นค่าเทอมลูกอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่วางแผน retirement ก็ได้อาจจะ เก็บตังค์ ซื้อบ้านระยะสั้นอะไรเงี้ย5 ปี 10 ปีหรือว่าแต่ของผมก็คือว่าเดี๋ยวผมวันนี้ขอมาคุยเรื่องไอ้เกษียณอายุก่อนแล้วกันนะระยะยาว วิธีการ คำนวณก็ทั่วไปเลยเหมือนว่าเราอาจจะ อยากจะใช้เดือนละเท่าไหร่นะก็เหมือนที่เราอาจจะได้ยินกัน ตาม YouTube ทั่วไปละ สมมติว่าอยากจะเกษียณตอนอายุ60เพื่อนๆต้องใช้เงินเดือนละประมาณสมมติของผม 20,000 บาทแล้วกันใช้น้อยนะอาจจะไม่ได้รวมเงินเฟ้ออะไร 20,000 บาท กะจะตายเท่าไหร่อ่ะก็ตายสัก80แล้วกันก็ทั่วไป20 ปีนะแล้วก็มาทำตัวเลขกัน 20,000 คูณ 12 เดือนกับปีหนึ่งกับ 240,000 20 ปีก็ประมาณ 4.8 ล้าน รวมเงินเฟ้อก็เฉลี่ยประมาณ 2-3% นะครับก็ อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนตอนนี้ที่เฟดก็ขึ้นหรอกว่าอาจจะ 5-6% เลยอาจจะไม่ ก็เฉลี่ยแล้วกันประมาณ 2-3% แล้วก็ ทำตัวเลขมาผมก็ทำคร่าวๆแล้วน่าจะตอนนั้น7 ล้านนะแต่ตอนนี้อาจจะต้องเกินแล้วแหละก็ คร่าวๆก็ ทำไว้ประมาณนี้นะมันก็คือเป็นตัวเลขแหละให้เราเป็นแนวทางอาจจะถึงหรือไม่ถึงนี่ก็ขึ้นอยู่อาจจะขึ้นอยู่กับตลาด ว่า เราคาดหวังกับตลาดยังไง 5% 8% หรือว่าบางคนรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยอะไรเงี้ยก็ high risk high understand นะครับสำหรับผมก็ความเสี่ยงก็จะมาพร้อมกับความเข้าใจว่ะ ก็ high risk high return เสี่ยงสูงได้สูงนะแต่ว่าก็ต้องเข้าใจสินทรัพย์ที่ตัวเองลงทุนด้วย ทีนี้ ก็ผมก็ในพอร์ตผมนะก็คือส่วนตัวผมก็อายุประมาณ37 ปีนี้ บางคนอาจจะพอเริ่มสัก อย่างเด็กๆเนี่ย20 กว่าเนี่ยเขาอาจจะค่อนข้างเสี่ยงได้สูง นะ แล้วแต่คนด้วยบางคนก็อาจจะเสี่ยงได้ต่ำนะค่อนข้างกับ conservative หน่อยอนุรักษ์นิยมนิดนึงก็ อาจจะเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับตัวเองแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็อาจจะ ชอบความเสี่ยงนิดนึงก็ พอร์ตของผมก็คือ จะเป็น ผมจะคำนวณไว้ที่ประมาณ อยากจะให้ความเสี่ยงผมเนี่ยได้ผลตอบแทนประมาณสัก 8% ผมก็เลยในพอร์ตผมก็จะเป็น พวก หุ้นนะก็คือพวกกองทุนหุ้นนะกองทุนรวมหุ้น เพราะว่าในกองทุนรวมเนี่ยไม่ได้มี กองทุนรวมเนี่ยก็จะมีกองทุนรวมหุ้นนะหุ้นทั้งในและต่างประเทศ กองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวม ตลาดเงินกองทุนรวมอสังหาอะไรเงี้ยก็ ส่วนตัวผมก็จะพอร์ตของผมก็จะเป็น 70% ผมจะลงอยู่ในกองทุนรวมหุ้นนะ อีก 10% ก็จะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ ในประเทศ แล้วก็อีก 10% เนี่ยผมจะเป็นพวก ทองนะพวกภัณฑ์สินค้าทองพวกเนี้ย ครับ แล้วก็ 10% ก็จะเป็นพวกไออสังหา ก็จะจัดพอร์ตประมาณนี้ แต่ว่าใน 70% ที่เป็นหุ้นเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น กองทุนรวม ในต่างประเทศเอ้ย ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็ ในประเทศของผมก็ใช้พวกของผมใช้ SCB นะผมใช้ RMS 50 อ่ะSCB RMS 50 แล้วก็จะแบ่งไปอเมริกาด้วย S&P 500 อ่ะ แล้วก็จีน แล้วก็พวก global อะไรเงี้ย global healthcare ก็จะรวมๆอยู่ในนั้นแหละแต่ส่วนใหญ่หุ้นไทยก็สัดส่วนน้อยมั้ง20เอง ที่เหลือก็จะไปตรงนู้นหมดเวียดนามก็มีติดๆไปมั่ง ส่วนตัวผมก็ใช้ SCB เพราะว่ามันง่ายผมมีธนาคารของ SCB อยู่ก็จะมีให้เหมือนให้เขาให้เลือก ก็จะจัดไป มั่วๆไป ทีนี้ ประมาณครึ่งปีอะไรเงี้ยผมก็จะมาดูนะก็ rebalance ทีนึงว่า อันไหนทำผลตอบแทนได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็พยายามจัดอย่าให้พอร์ตมันบวมเช่นเหมือนว่าตราสารหนี้มันบวมมา11เนี้ยผมก็จะพยายามทำให้มัน เท่ากันอย่างทองก่อนหน้านี้ก็บวมขึ้นมา11ก็พยายามก็อาจจะสวิตช์กองไป กองทุนรวม หุ้นที่มันให้เหมือนว่า มันใกล้เคียงกันอ่ะให้มันอยู่ในสัดส่วนที่เรารับได้แต่บวมมาแค่1แค่2เราไม่ได้ซีนะผมก็ยังรับได้อยู่ ก็พยายามจัดการให้มันอยู่ในนี้ แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวผมก็ ในกองทุนรวมนะผมก็ลงทุนมาได้ประมาณสัก3 ปี ก็หลังจากโควิดแหละก็ได้ฉุกคิดก็เริ่ม มาลงทุนเรื่อยๆก็จะจัดสัดส่วนไว้ก็ลงทุนประมาณเดือนละประมาณ 10,000 บาทในกองทุนรวมเนี่ยก็คำนวณไว้ประมาณนี้ ก็จัดพอร์ตไป ทีนี้ก็ อย่างที่ผมก็ติดตามโค้ชหนุ่มตลอดก็ตอนนี้คือว่าในพอร์ตเราเนี่ยตอนที่ประมาณ5หลัก6หลักเนี่ยตอนนี้6หลักกว่าเนี่ยยังไม่7เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆขึ้นลงวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะไม่ต้องสนใจ เดี๋ยววันหนึ่งพอมัน เป็น7หลักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเป็น snowball ขึ้นมาเนี่ยทีนี้เราก็ค่อยไปอาจจะสนใจเพราะว่า ผมเชื่อก็คือคนที่เล่นไม่ใช่เล่นคือลงทุนในหุ้นหรือว่ากองทุนรวมเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ต้อง ผมคิดว่าต้องมี ทัศนคติที่ดีต่อตลาดนะก็คาดหวังนะว่าตลาด จะขึ้นไป จะดีกว่า จะดี แต่ก็อยากให้เพื่อนๆก็ balance พอร์ตดีๆครับไม่อยากให้ฝากความหวังไว้กับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งหรือว่ากองทุนรวมตัวใดตัวหนึ่งในประเทศก็พยายามเฉลี่ยแล้วก็ ระหว่างนี้ก็ศึกษาหาความรู้ไปด้วยก็ศึกษาไปด้วยกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มลงทุนกัน วันนี้ก็ได้พอพูดคุยครับใน ไอเดียของผมหรือว่าเรียกว่าเป็นการจอยและการแชร์กันว่าผมมีกองทุนรวมแล้วก็ concept ในการ ลงทุนในกองทุนรวมผมเนี่ยเป็นประมาณไหนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับความเสี่ยงอาจได้เยอะผมว่าจะหุ้น8 9 10อะไรก็ได้แล้วก็ตราสารหนี้10อะไรเงี้ยอาจจะมีแต่ว่าส่วนในถือเงินสดเนี่ยผมก็จะไม่ได้มารวมนะ คือถือเงินสดก็จะแยกไว้เลยที่มันเหลือจากไอตัว สำรองฉุกเฉินอ่ะก็เผื่อไว้ก็ตามกลยุทธ์ก็คือ เผื่อวันไหนตลาดมันลงมาอีกก็ เผื่อจะเป็นโอกาสของเราครับ ก็หวังว่าจะ มันหนีไม่ได้แน่นอนยังไงมาแน่แต่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองเราก็ต้องศึกษาความรู้แล้วก็ balance พอร์ตให้ดีเตรียมความรู้ไว้ เพราะว่า ในผมสังเกตในลักษณะที่มัน ตลาดขึ้นหรือลงเนี่ยพอร์ตมันก็จะเบ้ไปไม่เยอะหรอกถ้าเรามีการ balance ให้ดีนะ ก็อาจจะไม่ได้แบบดีที่สุดในตลาดแต่ว่าก็ทำให้เราอยู่รอดได้ครับแล้วก็วันไหนที่ความรู้เราเพียงพอก็ตลาดก็อาจจะ ตอบแทนเราด้วยกำไรนะผมก็หวังอย่างนั้น ไงก็ขอบคุณ เพื่อนๆนะครับที่ เข้ามาฟังแล้วกันนะเป็นไอเดียมีอะไรก็อยากจะให้แชร์เรื่องอะไรก็ได้ครับถ้าผมมีความรู้พอนะก็จะแชร์ให้ฟัง ขอบคุณมากครับ